สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำการใช้งาน โปรแกรม Bplus MINI ERP เรื่องการสร้างเจ้าหนี้ การสร้างเจ้าหนี้คือการนำข้อมูลผู้จำหน่ายสินค้าที่เราทำการซื้อเข้ามาในกิจการ เพื่อมาทำการขาย มาเพิ่มเก็บประวัติในโปรแกรม เพื่อนำข้อมูลมาบันทึกเอกสารงานซื้อ และโปรแกรมก็จะประมวลผลการตั้งหนี้ให้อัตโนมัติ ในกรณีที่ท่านซื้อเชื่อ และส่งผลไปยังการลงบัญชี เพื่อทำการลงบัญชีให้อัตโนมัติ วิธีการสร้างเจ้าหนี้ในโปรแกรมสามารถทำได้ดังนี้ ไปที่การตั้งค่า ฝ่ายการเงิน กดปุ่มเพิ่มเติม เพิ่มเจ้าหนี้ โปรแกรมจะปรากฏหน้าจอเพื่อให้ใส่ข้อมูลเจ้าหนี้ เริ่มจากการใส่รหัสเจ้าหนี้ ชื่อเจ้าหนี้ เลือกวิธีการลงบัญชี ซึ่งตรงนี้ไม่ยากค่ะ กรณีเป็นเจ้าหนี้ที่ทำการซื้อสินค้าเข้ามาขาย ให้เลือกบัญชีเป็นเจ้าหนี้การค้า แต่หากเจ้าหนี้เป็นด้านเจ้าหนี้ค่าใช้จ่าย เช่นเจ้าหนี้ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเช่าตึก ก็เลือกเป็นเจ้าหนี้อื่นได้เลย จะเห็นได้ว่าไม่จำเป็นต้องรู้บัญชีก็สามารถเลือกวิธีการลงบัญชีได้อย่างถูกต้องค่ะ จากนั้นมาเพิ่มที่อยู่ของเจ้าหนี้ ดังนี้ ให้ท่านคลิกขวาที่พื้นที่ว่าง เลือกเพิ่มที่อยู่ โปรแกรมจะปรากฏหน้าจอให้ท่านใส่ที่อยู่ค่ะ เริ่มจากช่องสาขา ให้ใส่ชื่อสาขา เช่น สำนักงานใหญ่ ลำดับที่ให้ใส่รหัสสาขาค่ะ กรณีเป็นสำนักงานใหญ่ ใส่ศูนย์สี่ตัว กรณีที่เป็นสาขา ใส่เลขที่สาขาสี่ตัวค่ะ มาที่ช่องเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษี สิบสาม หลักค่ะ ข้อมูล สาขา และเลขประจำตัวผู้เสียภาษี เราจะรู้ได้ยังไงว่าเจ้าหนี้ที่เราทำการซื้อเป็นสาขาหรือสำนักงานใหญ่ มีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีเป็นอย่างไร ท่านสามารถสังเกตได้จากใบกำกับที่เจ้าหนี้ให้มาค่ะ จะมีข้อมูลส่วนนี้แสดงอยู่ตรงที่อยู่ของเจ้าหนี้ เมื่อเรียบร้อยแล้วให้มาที่ช่องที่อยู่ ใส่บ้านเลขที่ ชื่อถนน โดยโปรแกรมจะมีให้ท่านใส่ สาม ช่องค่ะ ความยาวช่องละ หนึ่งร้อย ตัวอักษร กำหนดแขวง ตำบล เขต อำเภอ จังหวัด โดยจังหวัดจะมีให้ครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดค่ะ เลขที่ไปรษณีย์ เบอร์โทร เบอร์แฟลต อีเมล ถ้ามีค่ะ เมื่อกำหนดทั้งหมดเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มบันทึก จากนั้นเรามาทำการกำหนดเงื่อนไขจ่ายชำระที่ตกลงกับเจ้าหนี้ค่ะ สามารถกำหนดได้ที่แถบข้อตกลง โดยโปรแกรมจะสร้างไว้ให้อัตโนมัติเป็นข้อตกลงเงินสดค่ะ ในกรณีที่ท่านได้รับเครดิต ท่านก็สามารถคลิกขวาแก้ไขได้เลย เริ่มจากเลือกชนิดเงื่อนไข ให้เลือกกำหนดเป็นตามตารางเงื่อนไข จากนั้นที่ช่องชื่อเงื่อนไขจะมีให้เลือก ยกตัวอย่างเช่น เครดิต สามสิบ วัน เครดิต สี่สิบห้า วัน เราก็ทำการเลือกข้อตกลงตามที่ตกลงไว้กับเจ้าหนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเป็นเครดิต สามสิบ วัน มาที่ช่องชื่อข้อตกลง ให้ท่านทำการแก้ไขชื่อให้ตรงกับเงื่อนไขที่ท่านเลือก ในกรณีที่ซื้อสินค้าและเจ้าหนี้ออกบิลแบบมีแวตให้ ให้ท่านเลือก วิธีการคิดภาษีเป็นอัตราทั่วไป แต่หากเจ้าหนี้รายนี้ไม่สามารถออกบิลแบบมีภาษีได้ เนื่องจากไม่ได้จดภาษีมูลค่าเพิ่ม ให้ท่านเลือกวิธีการคิดภาษีเป็นไม่มีค่ะ สุดท้ายช่องซื้อในราคาตามตารางแบ่งออกเป็น สอง ตารางราคาค่ะ คือ หนึ่ง ราคาซื้อทั่วไปยังไม่รวมภาษี สอง ราคาซื้อทั่วไปที่รวมภาษีแล้วค่ะ
โดยการเลือกท่านสามารถดูได้จากบิลซื้อของเจ้าหนี้ หากราคาสินค้า หนึ่งร้อย บาท ยอดรวมมีการคิดภาษีมูลค่าเพิ่ม แสดงว่าเป็นตารางราคา หนึ่ง ราคายังไม่รวมภาษีค่ะ แต่หากมูลค่าสินค้า หนึ่งร้อย
ยอดรวมด้านล่างมีการถอนภาษีให้
แสดงว่าเป็นตารางราคา สอง ราคาซื้อทั่วไปที่รวมภาษีค่ะ เมื่อทำการกำหนดเงื่อนไขจ่ายชำระเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มบันทึก โปรแกรมจะกลับมาสู่หน้าจอ เพิ่มชื่อเจ้าหนี้ให้กดปุ่มบันทึกสีเขียว เป็นการบันทึก และปิดหน้าจอการเพิ่มเจ้าหนี้ค่ะ หรือหากท่านต้องการสร้างชื่อเจ้าหนี้รายถัดไป สามารถกดปุ่มบันทึกสีแดง เพื่อเป็นการบันทึกและยังคงหน้าจอการสร้างเจ้าหนี้ เพื่อให้ท่านเพิ่มเจ้าหนี้รายถัดไป ยกตัวอย่างการกดปุ่มบันทึกจบ เมื่อทำการสร้างเจ้าหนี้เรียบร้อยแล้ว ท่านต้องการตรวจสอบว่าเจ้าหนี้ที่ท่านทำการสร้าง มีใครบ้าง สามารถตรวจสอบได้ที่ การตั้งค่า ฝ่ายการเงิน เมนูรายงาน รายงานตั้งค่าเจ้าหนี้ รายงานรายชื่อเจ้าหนี้พร้อมประวัติ โปรแกรมจะแสดงรายงานประวัติเจ้าหนี้ที่ท่านทำการสร้างค่ะ นี่คือวิธีการสร้างเจ้าหนี้ในโปรแกรม Bplus MINI ERP ค่ะ